นะครับทางลูกหลานทางเจ้าภาพนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับก็ได้นำร่างนะครับของคุณย่าน้อยสังขวนานะครับมายังฌาปนสถาน วัดสิริชัยมงคลบ้านหนองตะหงแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับกำลังอยู่ใน ช่วงนะครับ ได้นำร่างอันไร้วิญญาณนะครับของคุณย่าน้อยสังขวนานะครับมายังฌาปนสถานวัดสิริชัยมงคลนะครับ จากนะครับก็ประมาณด้วยสายตานะครับ
โสตวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจา
ก็มี ลูกหลาน นะครับ ต่างเดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับ เพื่อมาส่งดวงวิญญาณ
ธัมมามโน
ของคุณย่าน้อย
ธาตุ
สังขวนาในวันนี้นะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติ
ยาตัง สัมปยุตตกา
บ้านใกล้บ้านไกลนะครับ ได้หลั่งไหล
นันธัมมา
นะครับเดินทางมาร่วม
นัง อนันตรปัจจเย
แสดงความไว้อาลัย ให้กับคุณย่าผู้จากไปในวันนี้
นะปัจจโยมโน
ซึ่งขณะนี้นะครับกำลัง
ธาตุตังสัม
นำ
ปยุตตกาจาธัมมา
รถนะครับบรรทุก ศพนะครับคุณย่า
มโน
เวียนรอบ
วิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานังธัมมา
นะครับเมรุนะครับ จำนวนสองรอบนะครับตาม ประเพณีนะครับที่เขาปฏิบัตินะครับ
นัง
มีพระคุณเจ้านะครับมี
อนันตรปัจจเย
สามเณรมีหม้อไฟ
นะปัจจโย
นะครับแม่ชีแล้วก็ตามไปด้วย
คาน
ท่านผู้มีเกียรตินะครับลูกหลาน
วิญญา
หนุมานหนุมานชาญสมรตัวนี้นี่ มือว่างอยู่นะคะ ท่านใดมีแบงค์ เทาแบงค์ม่วงแบงค์แดงนะคะสามารถที่จะเติมเข้ามาที่มือของหนุมานตัวนี้ได้ค่ะ
เห็นนางปลาบ่เห็นนางปลาเพิ่นบ่เพิ่นว่า ตามหานางปลา นางปลาไปทาง
เชียงขวัญทางการหลักนะครับ อ่านี่หลานชายยังเป็นบ่าววัฒเรียนจบนะครับจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับปริญญาตรีนะครับใหม่ๆมันมานะครับ ผู้ใดสนใจอยากเป็นอยากเป็นหลานเขยนะครับก็ติดต่อทางเชียงขวัญ <laughs> นะ
ผู้ใหญ่ยาจกเข็นใจ หรืออภิมหาเศรษฐีก็จะหนีสัจธรรมข้อนี้ไปไม่พ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ณ เบื้องหน้าของท่านในขณะนี้ คือร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่น้อยสังฆวรรณา วาระนี้จะเป็นวาระสุดท้ายที่ทุกท่าน จะได้แสดงความไว้อาลัย นับแต่นี้ต่อไป จะไม่มีโอกาสได้พบท่านอีกแล้วค่ะ จะเหลือเพียงภาพในอดีตแห่งความดีงามเท่านั้น วาระที่ทุกท่านมาพร้อมกันณที่นี้ เพื่อร่วมกุศลจิตและบุญบารมีแห่งความดีงามที่ทุกท่านได้บำเพ็ญมาแล้ว เพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณแม่น้อยสังฆวรรณา ให้ไปสู่สุคติภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ณ โอกาสนี้ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่าน กรุณาสำรวมจิตสงบนิ่ง เพื่อไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของคุณแม่น้อยสังฆวรรณาค่ะ อกุศลกรรมใดๆที่เป็นกรรมไม่ดี ที่คุณแม่น้อยสังฆวรรณาได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรม ให้กับคุณแม่น้อยสังฆวรรณาด้วยเถิด ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อาหารเบรกได้นำขนมเบรกมาร่วมทำบุญกับคุณแม่น้อยสังฆวรรณาในวันนี้ ต่อจากนี้ทางละหารทรายก็จะได้อพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ ทางเจ้าภาพได้ให้ดิฉันมาเรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านว่าขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตามาเคารพศพหลายท่านกรุณามาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกท่านที่มาร่วมอุทิศส่วนกุศลกับเจ้าภาพในวันนี้ พระคุณอันสูงค่าของท่าน เจ้าภาพมีความอุ่นใจ พาให้คลายทุกข์และปิติเป็นที่ สุดค่ะ จึงขออนุญาตบันทึกความทรงจำอันล้ำค่านี้เอาไว้ในดวงใจตลอดกาลและขอทดแทนคุณความดีของท่านนี้ด้วยความจริงใจตลอดไปค่ะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อาจจะขาดตกบกพร่องในการรับรองท่าน หรือมีบางประการที่เจ้าภาพได้ขาดความรอบคอบไปค่ะ ทางเจ้าภาพขอน้อมรับทุกประการนะคะ และขอกราบอโหสิกรรมมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณญาติสนิทมิตรสหายทุกๆท่านนะคะ
แท็ก
ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหาช่วยประสานงานทุกๆอย่างค่ะ
เออบอกบอกเฟิร์สให้นำแหน่เด้อ เออบอกบอกเฟิร์สว่าจะเพิ่มเปลี่ยนชุดเดี๋ยวสิถ่ายรูปนำ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณครอบครัวแม่ครัวทุกท่านค่ะ ที่กรุณาจัดอาหารเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มีเกียรติตลอดงาน ความกรุณาที่ท่านมอบให้ในวันนี้จะอยู่ในความทรงจำของคณะเจ้าภาพตลอดไปค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึงคุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำในวันนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่โชคดี มีความสุข ถ้าท่านจะเดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ ถ้าท่านไม่รีบด่วนที่จะเดินทางกลับนะคะ ก็เรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพเพื่อร่วมรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ขอให้กุศลผลบุญจงมีแด่ทุกคนทุกท่านเทอญ
อืม
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้องๆ ทุกคนนะคะ มาจากอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็จะอพยพต่อไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ ในส่วนของพิธีการต่างๆนะคะที่ฉันผู้ซึ่งทำหน้าที่พิธีกรก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่าน